Vampire ทีมอันดับหนึ่งจากไทยแลนด์ครับกำลังจะข้ามสะพานครับแต่โดนดักสะพานอยู่แต่สามารถเปิดน็อกทีมดีซาเวียอันดับหนึ่งจากเวียดนามไปได้ครับแต่ตอนนี้นะครับทีม Vampire ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าต้องข้ามสะพานไปนั่นเองนะครับทีมดีซาเวียครับดักทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็อยู่หลังเขาด้วยนะครับเขามีตำแหน่งที่ เล่นได้เปรียบมากกว่าครับแต่ตอนนี้นะครับเขาน็อกไปหนึ่งเขาจะพยายามช่วยเพื่อนของเขาได้หรือเปล่านะครับดีซาเวียทีมอันดับหนึ่งจากเวียดนามครับจะเอายังไงดีนะครับเสริมทัพมาแล้วนะครับอีกหนึ่งคนนะครับเราเป็นคอไทยแลนด์จาก Vampire ครับล่อซื้อครับขับรถเข้ามาครับแล้วก็โดนยิงครับแต่ยิงไม่โดนครับดีซาเวียจากเวียดนามครับตอนนี้จะทำอย่างไรไปตั้งหลักใหม่แล้วนะครับโอ้โหดีซาเวียถึงกับต้องถอยนะครับขนาดเป็นคนดักสะพานแท้ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทีม Vampire นะครับจากไทยแลนด์ของเรานะครับจะสามารถตีทีมดีซาเวียได้หรือเปล่าครับโอเคครับไปลุ้นกันในเกมเลยดีกว่าครับ
เอาละครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับผมเกมที่ 2 ในวันนี้ในศึก PUBG Mobile SEA Super League นะครับผมแม่ Fall 2023 ครับแผนที่ e r a n g l ครับผม
จังหวะนี้ครับเข้าบ้านทันหรือเปล่ายังได้ครับผู้ชมฮะ แม
โอ้โห
่ใส่แล้วโอ้โหปัญหาคือแกมีปืนก่อน
วง ปัญหาคือวงไม่ดิวเอาอีกแล้วฮะวงล่างครับตรงนี้เข้ามาเก็บเลยครับพลบิด first blood แรกเกิดขึ้นแล้วครับ
โอ้โห
ค่อนข้างไวเลยถ้าป่าเขานะแม่ เฮ้ย damage มันไหลไปหน้าประตู แต่ถ้าป่าหน้าต่างนี้แบบนี้โอกาสได้น็อกสูงเลย RNJ
โอ้ปาเช็คครับ
โอ้เหลือเชื่อ RNJ แบบ ของแท้
ของแท้นะเมื่อกี้ เราขึ้นมารวบครับ
ผมบอกให้นะว่าสมัยน่าจะงงอ่ะ
คนภาคยังงงเลยครับผมบาเข้าเป๊ะเลยแล้วดูครับค่อยๆออกไปเช็คแล้วลูดเรียบร้อยครับบวกอีกหนึ่ง
คือผมไม่ชัวร์ RNJ อาจจะเห็นคนตั้งแต่แรกนะแต่
โอ้แล้วเวสครับตัดภาพมาชอปเปอร์จั่วข้ามครับเกมโมรี่น็อกอีกหนึ่งครั้งครับ
ใช่ครับผม
เอาไป2โควต้าแล้วเคาะมาเมื่อกี้ damage ขึ้นครับชอปเปอร์เก็บเกมโมรี่ออกเกมไปโอ้
เอาแล้วโมกินี่ไปแถมมอร์แมนเฉยเลยแล้วโมกินี่เก็บมอร์แมนจากเกมไปเหลือจะเชื่อเลยครับและถ้าวงขึ้นบนหวานเจี๊ยบจริงๆนะ
ลงล่างครับแบบเต็มกำลังครับ
โอ้ลงล่างเต็มเครื่องแล้วโอ้ยข้างบนมีกี่ทีมวะน่ะ1 2 3 4 5 6 7ได้ฮะ50 50ครับ
ใจตรงกันดีแล้วฮะ
มาพร้อมเหรอ timing แต่ชอปเปอร์ข้ามก่อน
ของจริง แล้วอุ้ย นามคิ้วแกรับไงแกจอดรับ
จอดรับมาชอปเปอร์โดนสเปรย์ไม่ล่วงตัวที่สองโอ้แล้วไปจอดแบบนี้เอิร์ธเนี่ยกำลังจะล่วงผมว่าเอิร์ธมีโอกาสล่วงสูงเลย
สะบัดนิดหน่อย
ถ้าล่อนี่คือต้องบูชาพระล่อนะเรียบร้อยครับผมล่วงจริงๆฮะ
โอ้นี่ไงครับ เปลี่ยนไปบูชาพะโล้แทนผู้ชมฮะ
โอ้โห
ออกเกมมิ่งจังหวะดีแล้วเอ้า โดนม็อบจ่วยอีกหนึ่งครับช้าทั้งคู่ช้าเจอช้า
หมอมาหลังสุด
โอ้เขามีแต่เพชรตัดเพชรครับนี่ช้าตัดช้า
เหลือเชื่อ
แล้วเกิดการระแวงหลังครับชมอ๋อ ครูอยู่หลังครับ
ใช่ครับผม
เอ้า แล้วแถมแล้วทำไมครับไม่มาออกไปเลยครับโอ้โหเพิ่งข้ามให้เมื่อกี้หลัด
เข้าไปเจอต่อเอาแล้วชาเวฟผมมินิเก็บรีวายน็อกดาวน์ไปครับผม Vampire ก็เจอกับดีเซเวีย อุ้ยเต็งหนึ่งจากไทยกับเต็งหนึ่งจากเวียดนามครับผมชาเวฟยังไง
ต้องครับ
ยังเก็บคิวนี้ไม่ได้และคีออนครับผมไปได้คูจนได้ครับ
โอ้โห ไม่ไหวจริงครับเกมนี้เกมสามช้าเล่นช้าจริงครับทางฝั่งขวาแต่เคออนซัดมาอีกหนึ่งแล้วโอ้โห kill feed ตัดภาพตัดหายเลยครับ kill feed ผม
เมื่อสักครู่นี้คือ BTR ไปโดนน็อกนะ
ถูกต้องนี่ครับแม่โอริโยได้ทางฝั่งตัวบอยซิลไป
นี่ไง ใช่โอ้โหดีเซเว่นได้เปรียบกว่าเล็กน้อยตรงนี้บูโซนอัลมอนบอยไหลตายไปเป็นศพของมอบและสเปรย์ของแลมโบกินี่โดนสวนมาคมๆแต่ยังไม่ถึงน็อกดาวน์ครับผมฝั่ง
เฮ้ย
Vampire น่าจะยังอยู่ได้ครับ
แม่แล้ววงแตกหรือเปล่าทางฝั่งของตัว
อุ้ยเฮ้ย
ดีเซเวียโอ้โหเมื่อกี้สับไปโรนลโดเลยผู้ชม
ภาพมันไม่โหลด
ลาจิน ดู โอ้โหใครเขาจ่วยครับเนี่ยชัวร์หรือเปล่ากดบทแม็กเลย
เอาละครับ Vampire น่าจะได้โอกาสได้พื้นที่หายใจหายคอมากขึ้นครับผมตรงนี้เราเป็นคอโปรสโมกเล่นไปก่อน กลายเป็นว่าทีมที่ดัก
หรือ
Vampire อย่างดีเซเวียเนี่ยเสียผู้เล่นเฉยเลยครับผมแล้วเราเป็นคอเดินเท้าเข้ามา
บทสรุปตรงนี้นะครับถือว่าทีมไทยชนะครับเพราะว่าเวียดนามเขาเป็นคนถอยไปเองครับ
ใช่มันมีทางเดินไง
นะครับมีมุมทางเดินมีตรงแล้วออนเซนซัสออกต้าน็อกหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่เอาครับ เฮ้ย
ไม่เอาได้ไงเอา
ไม่เอาตรงนี้แล้วมาถึงไฟบอกรอดูจังหวะนี้
เฮ้ยโฉบ
ขับมาล่อซื้อครับแม่มาซื้อข่าว แล้วจังหวะลงไปซื้อข้าวไทยโปเตโต้ครับจ่วยมาไปหายหนึ่งครับ
โอ้จะมาซื้อข้าวไปซื้อข้าวแทนเลยเหรอ
โอ้โห มาอย่างหง
โอ้แล้วโดนจั่วลงอย่าง
แมวเลย
โอ้อย่างนี้ไม่ดีเลยฮะสำหรับเฟสแคน
โอ้โห งงครับงงทั้งประเทศครับเอวาไฟ
คือพ่อมาคนเดียวด้วยประเด็นเฟสแคนเหลือ2คนต้องหาที่เล่นใหม่ต้องหาที่เล่นมันซุนๆก่อนครับผม
มัน ภาพมาดูวงจะเข้ากันดีเซเวียเฟสแคนเซอร์เซียครับ
เอาละฮะ
Vampire มุมซ้ายไปแล้วเฉียดตรงนี้ผู้ชมฮะ
เฮ้ยเหมือนจะเล่นได้ตรงตำแหน่งของเราเป็นคอนะพี่ดิวนะ
ต้องครับว่าทางด้านมีบ้านพอดีคุณ
ใช่ครับผมหมู่แต่บ้านไม่สวยเท่าไหร่แต่ยังดียังมีมุมให้เล่นอยู่
เฮ้ย
ในตรงนี้มีการใช้เกิดขึ้น แล้วเป็นคอไปโดนตัดน็อกดาวน์จากเคนนี่ครับผมขึ้นมาจัวแล้วเป็นคอไม่รอดครับผม12 คิวครับเซมนาย
โอ้พยายามจะหันออกใช้คำว่าออกมาหาพื้นที่เล่นเพิ่มครับ
ถ้าเลือดเยอะกว่านี้โอกาสสวนหายได้เธอเสียนั้นเข้ามาเจอกับเฟสแคนเจอกันอีกแล้วครับผม2ทีมนี้ออนเซนรีโหลด1ทีก่อนแล้วสเปคของ
อ้าว
RNJ วินทอเลสเปลี่ยนมาเป็น DPS เป่าเข้าหน้าเลยชอปเปอร์ปั๊มเลือดขึ้นมาทันเอาเลยครับมาวัดไฟกับข้างในออนเซนจะกระโดดยิงไม่ได้เอายังไงวินทอเลสชอปเปอร์ one on one เหลือ6ทีมตอนนี้ทีมไทยยังอยู่นะฮะ
แล้วอัดยาทั้งคู่แล้วดูครับเมื่อนคานบอกตำแหน่งชัดเจนแล้วยิงประตูไปก่อนแล้วดูจังหวะเชิญครับชอปเปอร์ครับ เลยซ้ำไปก่อนหนึ่งแล้ว ยัง ออปชั่นมีครับมีไฟมี grenade ครับแล้วดูไฟ
ไฟ
ยัด
ลงนะ
อุ้ยแล้วไม่ไอ้ที่ออกกระโดดยิงหน้าประตู
โดน ไฟโดนมาแล้วยาย
แล้ว เอ้า
วินทอเลนนึกว่าอยู่ในบ้านแล้วสุดท้ายเซมนายไปปิดเจอเซียโอ้ปิดกันแบบเป็นทอดๆเลยฮะ
โอ้แต่เกมนี้เซอร์ซีผมว่าเอาไปครับเซมนาย10 กว่า kill ไปแล้วครับ13หรือเปล่าเมื่อกี้
อุ้ยเซมนายที่จานเฟลได้ไวไง
เฮ้ย
เหลือเชื่อจัดเลยตอนนี้ Vampire ลำบากสุดแล้วนะครับเปิดซ้ายทั้งเปิดขวา โอ้โหเล่นยังไงดีครับ Vampire เกมนี้
อีก 30 กว่าวินะครับ Vampire ครับจะต้องวิ่งเข้าวงในที่โล่งๆครับส่วนทีมอื่นนะครับมีที่กำบัง Vampire จะเอาตัวรอดจากวงนี้ได้หรือเปล่า รอติดตามชมกันครับ
แต่ถ้า Vampire เปิดได้สักหนึ่งน็อกเนี่ยโอกาสเดินทำสูงนะครับ
ลองดูครับแล้วดูครับ smoke wall ขึ้นแล้วครับ
ไป smoke ฝั่งดีเซเวีย ลองดูไอเดียการเข้าทำแล้วครับ Vampire
smoke เพื่อชิดวงครับทาม
วิ่งทางดีเซเวียจริงๆนะผู้ชมครับ
ปิดซ้ายเล่นขวาแล้วดูตรงนี้ทามโดนไปก่อน
เปมาโอ้โทนี่เค
โอ้โห
โอ้ยากฮะ
ล่วงเป็นผักเลยพี่ชมฮะ
เวไปอีกหนึ่งเหลือแค่คนเดียวคือสโตนครับผม
ไม่ได้ครับ
โอ้ smoke นี่ไม่ต่ำกว่า7ลูกนะสำหรับ Vampire สปอร์ตแต่ว่ามันไม่พอจริงๆนะสแปมเข้ามาเรียบร้อย damage สุดท้ายเป็น grenade ครับ Vampire จบอันดับที่3อีกครั้งหนึ่งครับผมเกมนี้มีออกไปแค่เพียง kill เดียวฮะ
ซึ่งช็อตเข้าวงเมื่อตะกี้นี้นะครับผมว่านะครับดวงไม่ดีเฉยๆครับมันวิ่งในที่โล่งครับแล้วไม่มีที่กำบังเลยนะครับให้มี smoke ยังไงเขาก็สุ่มยิงเข้ามาครับถือว่า Vampire นะครับในเกมนี้นะครับดวงไม่ดีแต่เข้าวงมาได้ขนาดนี้นะครับถือว่าเก่งสุดยอดแล้วครับ
มีไมกี้อาจจะเป็นตัว key man ได้นะแล้วไมกี้โผล่มาจากปลาย smoke เก็บอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้เคนนี่มาเป็น combo เรียบร้อยเซมนาย
เรียบร้อย เต็มนาย
โอ้ของจริงอะ
โอ้ย
14 15 10อุ้ยน่าจะ17ได้นะ
17 คิวนะครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับ match ranking ในเกมนี้ครับผมเซมนายกดไป17
โอ้
elim นะครับผม มี 27 คะแนนในเกมนี้ออกไปครับอันดับที่ 2 เป็นยูดูแลนะครับ13 คะแนนดีเซเวีย 11ครับผมกิ๊กแฟม 9 ครับเซอร์เซีย 7 Vampire มี 6 คะแนนครับอัลเตอร์อีโก้ 4 คะแนนครับเฟสแคน 3 คะแนนเท่ากับบูมและก็มอฟครับผมบอกเกมมิ่ง 2 คะแนนครับผมทีมที่เขตกับ BTR เนี่ยมีคะแนนเท่ากันที่ 1 คะแนนครับ3ทีมที่ไม่มีคะแนนออกไปคือเพอร์ติจาอีโวครับผมเพย์บุ๊กและ GE ครับ
แล้วนี่ก็คือคะแนนรวม 2 เกมครับ อันดับ 1 และ 2 ครับ 28 คะแนนเท่ากันเลยนะครับ อันดับ 3 4 นี่ Vampire อยู่อันดับที่ 4 นะครับ 17 คะแนน ทีมไทยทีมอื่นครับเฟสแคนไทยแลนด์อยู่อันดับที่ 8เซอร์เซียอยู่อันดับที่ 10 นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 2 เกมนะครับ ผมก็จะตัดไฮไลท์ส่วนสำคัญสำคัญนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปดูนานๆนะครับ ผมตัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมแบบ ง่ายๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมที่ 3 ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ